สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนว่าทำยังไงให้เส้นเมาส์หนูของเรานะคะ แหลมเฟี้ยวนะคะ ก็เส้นเมาส์หนูเราจะเป็นประมาณนี้นะ นี่แบบนี้ ก็แต่ถ้าปรับแล้วเส้นมันเล็กมากนะ ก็โอเค มาเริ่มกันเลย แนะนำอย่าใช้เยอะ ให้ใช้อะไร work ดีกว่าวิธีนะคะก็เข้าไปที่ปัดนะคะ ก็ ปรับนะคะให้ไซส์เป็น0 density เหรอ ให้เป็น 24 ตัวนี้นะคะ ปรับให้เป็นตัวนี้ คืออ่านไม่ออกอะแล้วก็ปรับให้เป็นสัก 20 กว่า 24 เท่ากันเลย แล้วก็นี่ก็ปรับเป็น0 เป็น0นะคะ เรามาดูเส้นที่ได้กันเลยค่ะ แหลมเฟี้ยว โอเค วันนี้ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรละ คือเส้นมันจะค่อนข้างขยุกขยิกนะ เส้นมันจะไม่เรียบร้อยเหมือนเส้นนี้ เส้นก็เล็กด้วย คือถ้าทำเส้นใหญ่ๆมาก ถ้าเราแบบว่าใหญ่ใหญ่ๆนะ ดูสิใหญ่ๆมันก็จะเป็นเส้นแบบหลายๆเส้นแบบนี้ ซึ่งมันจะไม่สวย ถ้าจะเขียนนะต้องใช้อันเล็กเขียนนะคะ มันก็จะแหลมได้ประมาณนึงก็ วันนี้ก็มาสอนแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย คลิปสั้นๆเนาะ หวังว่าคงทำกันได้นะ ถ้าไม่ได้ก็ใต้คลิปค่ะ บ๊ายบาย